ดู มีตัวอะไร ไม่ใช่กระต่ายนะ ตัวนี้เป็นตัวกาวฮอกแน่นอน แล้วอย่างนี้จะปลูกอะไรได้เนี่ย มันกินเงียบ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 ดูดิ กินอะไรไม่รู้ ตัวเบ้อเริ่มเลย อ้วนด้วย จับมาแกงดีไหม ตัวเบ้อเริ่มเลย เคี้ยวใหญ่ นี่หากินอะไรวะ กำลังว่าจะไปปลูกมะเขือตรงนั้นเลย
จบเลยใช่ไหม
เออ ไม่ต้องคิดแล้วเนี่ย เล่นกินหมดเรียบดูดิ ดูดิ เคี้ยวเพลินเลย
มันกินอะไรอ่ะ
มันกินอะไรวะ หากินต้นไม้แถวนั้นแหละ แล้วงี้เราปลูก ดอกไม้ตรงนั้นนะ มันจะต้องกินหมดแน่
มันกินอะไรอยู่
ดูมันเคี้ยวใหญ่เลยเว้ย ตัวอ้วนเบ้อเริ่ม มันอยู่ข้างใต้ มันอยู่ข้างใต้ตรงเช็ดตรงนี้แหละ เดี๋ยวแม่งต้องมีลูกมีเต้าแน่เลยตัวแม่งใหญ่ด้วย
มันก็คือหนูที่มีนี่เองใช่ไหม
อูใหญ่กว่าหนูเยอะ นี่ใหญ่กว่ากระต่ายเยอะ 2-3 เท่าเลยมั้งเนี่ย
น่าจะกินจุกว่าใช่ไหม
โอ้โหอ้วนปังเลย
ถ่ายรูปส่งมาให้ไอรินดู
ดูสิ ยืนเล่นเลยเนี่ย ยืนรับลม เคารพธงชาติเลย ตัวใหญ่มาก เท่ากับกระรอก10ตัว ตลกว่ะ มึงก็น่ารักดีนะ แต่ไม่อยากให้มึงอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ จะปลูกดอกไม้อ่ะนะ มันคงกินหมดนี่เนี่ย มันขนไม่ทำอะไรนะ แต่จะทำรังนะ อุ้ยขนเยอะด้วยนะ ดู ดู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  ลงไป อุ้ย ขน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  ตลกว่ะ ที่โดนทำนี่ ขนใส่ปากอ่ะ ทำรังหรือมันจะออกลูกวะ
อยู่ไม่ถึงทั้งวันใช่ไหม
นั่นสิ ขนใส่เต็มปากเลยนะ เศษใบไม้ขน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  ตัวก็อ้วนอ้วน มีนกหัวขวานนี่ เจาะใหญ่เลยเอา ตอไม้ตรงนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง มาเจาะทุกวันเลยนะ สงสัยจะมีหนอนให้กินแล้วมันเจาะใหญ่ ตลกว่ะ หัวแดงๆด้วย